ตอนนี้เที่ยงคืนสามสิบสี่อะร้านข้าวปิดหมดแล้วอะหิวอะ
ทำไงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
ต้ม ไปต้มมาม่ากิน
ไม่กินมาม่า
เขาต้องอยู่ไกลๆปะ
ใช่เธอต้องอยู่ใกล้ๆใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้เธอต้องขยับเข้าไปแบบว่าปากอยู่จะอ๋อใกล้เกิน
ก็ใกล้แล้ว
เอางี้เวลาเธอตกใจนี่เธอไม่เตะเขาเลยเหรอ
เตะ
เราจะเล่นเป็นเอ่อ hard แล้วกัน เพื่อความ
normal พอไหม
หลับตาหลับตา
รับแล้ว
มึงจะหลีตาดิ <laughs> หลีตาหลีตา
ก็มองไม่เห็น
ตาโหมดมองไม่เห็นหลับตาเลย
หลับแล้ว
ปิด หลับ จะเปิดนิ้วออกมาดูทำไม
บัตรนิ้วอะไรไม่มี
เอออ่ะ normal normal normal
เมื่อตะกี้เหมือนจะเห็นตรงกลางนะ
normal ไม่อยู่ตรงกลางไงข้างซ้ายสุดมัน easy นี่
เอ๊ะ
<laughs> มันขึ้นโหมดตรงนี้เลยเหรอวะน่ากลัวอุ้ยโอ้
อุ้ยอย่าปิดไฟดิ
ย ไฟ นี่ใครมันมาโรงเรียนตอนกลางคืนวะเนี่ยต้องไปตรงไหนก่อนวะ
ไป A ก่อนไหมว้ายไป B ละกัน
ไปบี อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง
มันมาแล้ว
เฮ้ยมันออกมาไล่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมาก
อ้ากูติดอ๋อกูติด
โอ้ย
เอา
อะอะ โอ้โอ้โอ้เสียงโอ้
กูมีชีวิตรอดห้าสิบหกวินาที
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
โอ้อ๋อแล้วมันเริ่มใหม่อย่างนี้เลยเหรอ ว่า normal นะ
เออ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบสองนะ สี่ทุ่มสิบสอง
สี่ทุ่มตรง
เออสี่ทุ่มตรง อ่ะก็สิเออว่ะ ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามีภารกิจนะครับโดยการมาขโมยกระดาษชีทข้อสอบนะครับ เป็นจำนวนสิบแผ่นนะเพื่อเอาไปขายให้กับอ่าเพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใน high school กูต้องแอบเข้ามาในโรงเรียนเพื่อไปขโมยกระดาษข้อสอบเลยวะเนี่ย ว่าแต่ทำไมมันเข้ามาต้องเข้ามาคนเดียววะไม่ไม่มีเพื่อนอ่ะเข้ามาอุ้ย เสียงเปิดประตูมึงเล้าหรือจัดเลย คิดว่ากระดาษข้อสอบน่าจะอยู่ตรงไหน
ไม่รู้แบบพวกโต๊ะทำงานของอาจารย์อะไรงี้เปล่า
อืมมันอาจจะอยู่ที่ป้อมยามแล้วฝากฝากยามเอาไว้
ฮะ
ปรากฏว่ายามเอาไปขายต่อเด็กนักเรียนนี่ง่ายเลยนะ easy จะจัดนี่บอกข้อสอบ
เอ้ยใช่ใช่อุ้ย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 
เฮ้ยเอาว่ะ เราได้อ่าคำตอบข้อสอบ final มาแล้วนะครับอันนี้อะไร
เอ่อยาเปล่า
กูได้อะไรมาวะเนี่ย เออได้ ได้ยาได้
First aid First aid
first aid มา เสียงอะไรวะ
มันเหมือนมันมาอยู่แถวแถว
ไม่มีเธอคิดมากคิดไปเองแล้ว เก็บได้แค่ข้อสอบเดียวผีมันไม่โหลดหรอก ถ้าผีโหลดมันต้องกระตุกแล้วแบบกระตุกโหลดผีอย่างเงี้ย พูดจริงนะ
ผีมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มีความละเอียดเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า
<laughs> ผีไม่ได้มีความละเอียดในด้านข้อมูลว่ะเอาว่าได้ข้อสอบอันที่สองเฮ้ยมันจะ easy ว่ะ
มีอย่างอื่นให้เก็บอีกไหม
ไม่มีไม่มีมันพอเล่นโหมด normal แล้วมัน easy มากๆเลยว่ะทำไมประตูเมื่อกี้มันปิด
ว้าวโอ้โห
เอ้ยเอ้ยออกมาได้ออกมาได้ออกมาได้
เฮ้ย ไปเลย
ไปไปไปแล้ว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 
นี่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 โอ้ยทางตันทางตันทางตันอ้ายมันมาแล้ว
มามามาเก็บเอาดิเอาดิ
โอ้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 
เอาดิเอา ฉลาดเอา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 
โอ้ยโอ้ยฉลาดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอารางวัล รางวัลรางวัลรางวัลยังได้รางวัลยังได้อยู่รางวัลยังได้
ปิดขังได้ไหมมองมองเห็นเราไหมโอ้ยมองเห็นด้วยอ้าโอ้ยโอ้ยนี่โอ้โห
เฮ้ย มัน ปิดมันปิดได้แค่ข้างเดียววะ
ไปแล้วอะไรอ่ะ
กลับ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 ผีอย่างโหดเลยโอ้มามามาฝั่งนี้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 โอ้ล็อบบี้ล็อบบี้ตรงนี้มียาเท่ากับว่าเรายังไม่ตายโอเคเราเรายังไปได้อยู่เธอเรารอด
รอดได้ไงวะโอ้โอ้โห
โอ้โหข้อสอบกูยังไม่เอาให้มุมเดิมเลยด้วยเอาเลยเอาเลยกูได้ทั้งวันอ่ะกูได้ทั้งวันอ่ะเอ้ยโกรธเอ้ยฟาดโกรธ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 เกี้ยวเอาดิเอาก็มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ผีคืออะไรวะ
อีเจแม่บ้านอ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดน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 เฮ้ยเฮ้ยเอาส่องไฟอะไร
โอ้
อย่า
ย
มึงปล่อยกูไปปล่อยกูเถอะกูขอร้องแล้วมายังยังไงกันเนี่ยเอาเอาดิเอาดิไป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 
โอ้ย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  โอ้ยไม่รอดอ่ะ
มีรอดรอดรอดเรายังมียาเสียงป้องมึงมึง drop มึง
ปัง
drop ความน่ากลัวไปมากใช้ใช้ใช้
ออกไปออกไปเออ
แอบใช้แอบใช้แล้วกุญแจมาเยอะเลย
แต่มันมีทางออกแค่ทางเดียวไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิจูงไม่ทัน <laughs> โอ้โหเอ้ยกูจะขายข้อสอบชุดละพันอีบ้าชีวิตของการเป็นอ่าเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้เนี่ยคือฆ่าได้กระทืบได้ตายได้แต่ขาดทุนไม่ได้
ว้าวจ้า
<laughs> ผีหลอกได้แต่กูไม่ยอมขาดทุนเอาว่ะนี่มันห้องดนตรีน่าจะไม่มีข้อสอบเอาเนี่ยเจอละ
เอ้าไม่มีข้อสอบอะ
พูดไม่ทันขาดคำอันนี้จะเป็นข้อสอบวิชาดนตรีตอนนี้เรามีวิชาอะไรบ้างแล้วนะวิชาอังกฤษอังกฤษคณิตแล้วก็ฟิสิกส์
ใช่
เราเหลืออะไรนะพินดูอาราบิก
<laughs> โอ๊ยอะไรอะมันมาจากไหนอะ
โอ้มุมเดิมเลยชิบหาย ผีมันเริ่มเฮี้ยนไหมเนี่ยอีป้า
น่าจะ
ป้า
รู้สึกเหมือนเจอบ่อยขึ้น แล้วมาอยู่แถวนี้คุณกรณ์จะมาทำไม
ป้า ป้า โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
หมากูถูกไปถูกทางแล้วป้าเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่าถ้าป้าให้ผมเอาข้อสอบอย่างปกติชนเนี่ยผมจะให้ส่วนแบ่งป้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ป้าแม่งไล่กูบอกกูไม่เอากูจะเอามากกว่านั้น
งอน
ป้าผมให้ป้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้าดิวไหม
มันเห็นกูแล้ว
ป้าบอก ป้าบอกกูไม่เอากูจะเอา
โอ๊ย
ป้าบอกกูจะเอาสามสิบ โอ้ย กูว่าน่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละอย่างเงี้ย ป้าบอก ยี่สิบมึงน้อยไปผอ.จ้างกูเยอะกว่านั้น อีผอ.มึงเป็นใครเนี่ยมึงจ้างอี มึง
จ้างมาเป็นยามรักษาความปลอดภัยตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะ
มึง <laughs> มึงจ้างใครมาเป็นยามมาเนี่ยห้องน้ำมีไหมเขาว่าอุ้ยยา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  หุย
สุดยอด
ห้องน้ำน่าจะมีข้อสอบไหม วิชาเพศศึกษา ข้อสอบวิชาเพศศึกษาอยู่ในห้องน้ำ อาจารย์มึงคิดอะไรอยู่ ฮัลโหล
อันนี้ห้องน้ำหญิง
อืมอุ้ยเอามันเก็บจำไว้นะ
อ๋อโอเคโอเค
เม็ดเม็ด เม็ด
ว้าว
โอ้ยอีกป้องหนึ่งเลย ให้
ปัง
ให้กูหนียังไงวะ ยาอยู่ไหนวะ
อยู่ตรง
ห้องบาสห้องบาส
ห้องบาร์ใช่
ห้องบาสอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นตรงนั้นเออ
นี่ห้องบาสห้องบาสห้องบาส
โอ้โห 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 ต้องเก็บทันต้องเก็บให้ทันต้องเก็บให้ทัน
ไปเก็บยา ป้ามัน
เออ
ไปตรงนี้มีกุญแจ
โอเค โอ้
ป้ามันปากระทะ
จริงปะเนี่ย
จริงจริงอีป้า
โอ้ยโอ้ยโอ้
อีป้า
ยโอ้
ป้า
ย
ป้า
มันจะทันไหมมันจะรอดไหมห้ามสะดุดนะ
ป้า
เอาไปไป
ไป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 โอ๊ย
ไปที่อื่น
ไปแล้ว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  ปิดปิดประตูให้มึงด้วยเอา
ปิดไม่ได้ ปิดไม่ work หรอกมั้ง
ไม่ work อะไรล่ะนี่ไงมันจะได้ไม่รู้ กูปิดไฟทำไมเนี่ย เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยพอปิดแล้วมันไม่รู้หรอ
ใช่มันไม่รู้
อู้
อ้าววิชาคอมพิวเตอร์
มันจะต้องมี something อยู่ในนี้บ้างแหละ
วิชาคอมพิวเตอร์วิชาคอมพิวเตอร์ นี่ไงครับวิชาคอมพิวเตอร์
เออ
เจ็ดอันแล้วอีป้าคลั่งแน่นอน มันจะมาแน่นอนอะต้องไปก่อน
ไอห้องเมื่อตะกี้ก็คือเตรียมตัวเอาไว้จุก
มันจะจุกได้ยังไงป้าแม่งปากระทะมาหัวกูแตก
<laughs>
ห้องนี้เนี่ยจุกง่ายกว่าหรือเปล่า
ไม่น่า
มาเนี่ย ไม่ไม่ลองก็ไม่รู้
โอ้ไม่เห็นไม่เห็น
ตาบอด <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ไงโรงอาหารมันถีบกระจกแล้วลงไปเลยไม่ได้วะ
นั่นสิ กระจกนิรภัยหรือเปล่า
กระจกนิรภัยอันนี้โรงเรียนหรือสนามรบวะเนี่ยมีกระจกนิรภัยด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห ประจันหน้าอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวไวเกินแล้ว มันทำอะไรวะ คิดว่ามันทำ
กินกินศพเราอยู่หรือเปล่า
โอ้ถ้ามันจะกินมันกินตั้งนานแล้วแหละมันไม่ตีกูโป้งโป้งเหน่งหรอก
ก็จริง <laughs> ฟุ้งฟุ้งหนึ่ง
โอ้โหจะบ้าตายแม่งเอ้ยกูโป้งโป้งเหน่งโอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะครับ แล้วก็จะไปปล้นข้อสอบที่ไหนก็ได้นะครับที่ไม่เจออีป้า
อย่าเจออีป้าเลยขอร้อง
สำหรับวันนี้ก็ ฝันดีครับ